Cooking Battle.
สวัสดีค่ะลูกตาลนะคะจาก เก้าสามเจ็ดเจ็ดห้า J Channel นะคะแหมเมื่อกี้นะลูกตาลก็ได้เดินรอบเลยนะ ดูร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ มากมายเลยที่เกตเวย์เอกมัยค่ะ ขอบอกว่าหน้าตาน่ารับประทานมาก ๆ เลย แต่ตอนนี้นะคะลืมกระเป๋าตังค์ค่ะ ดังนั้นนะคะต้องไปดูเมนูที่ผู้แข่งขันของเรานะ จะมา Cooking Battle กันวันนี้นะ จะได้กินฟรีไง <laughs> อยากเห็นแล้วแหละว่าเมนูของวันนี้จะเป็นอะไรไปดูกันเลย เราไปเจอผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนของเราเลยดีกว่าซะเลย ปกติทำอาหารบ่อยหรือเปล่า
ก็บ่อยมากเลยค่ะ
บ่อยปะ
บ่อยสุด
มากอะฝั่งเนี้ยค่ะ
ออยคือแบบเมื่อคืนนี้แม่ก็แบบบอกสูตรจนแบบแทบไม่ได้นอนเลยค่ะขอบใต้ตาดำเต็มไปหมดเลยต้องทาคอนซีลเลอร์
สองคนเนี้ยเยอะอะเอาเป็นว่าไปดูผู้ช่วยของเราในวันนี้กันดีกว่าค่ะ
ธรรมดา
และโจทย์ของเราในวันนี้นะคะ ซอสปอนสึจาก Yamamori นี่ แล้วเมนูที่จะทำวันนี้คือ
ๆอ่ะสเต็กปลาดอลลี่นะคะ สเต็กเสียงคำว่าสเต็กนะคะสเต็กปลาดอลลี่ค่ะ
สเต็ก สเต็กบาร์ดอลลี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปดูฝั่งนู้นบ้างดีกว่าอ่า
บะหมี่เย็นทรงเครื่องค่ะ
บะหมี่เย็นทรงเครื่องนั่นเองค่ะ
<laughs> อยากเอง
โอเค ก่อนที่เราจะไปลงมือปรุงอาหารนะ มีคำถามมาลองเชานิดนึง มั่นใจความรู้ของเราเต็มที่ สวยต้องเก่งใช่ปะ
อืม
<laughs> คำถามนะคะ ก็มีอยู่ว่าจริงหรือหลอกค่ะที่การดื่มน้ำมากๆนะคะ จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นใครอยากตอบก่อนใช่ไหมอ่ะจริงหรือหลอกคิดว่าจริงหรือหลอกเนี่ยที่พูดไป
จริง
จริงฝั่งนี้ล่ะ
ก็ต้องหลอกอะค่ะ
เออฝั่งนี้ก็ต้องลองนะ และคำตอบนะคะก็คือ หลอกค่ะแบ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 เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นนะคะ ก็คือไขมันนั่นเองน้ำนะ แค่ช่วยทำให้ระบบในร่างกายเราทำงานดีขึ้นนั่นเอง นี่อ่ะมาดูซิว่าจะได้รับบทลงโทษอะไรหรือเปล่ายำริหนึ่งสองสามสี่เรียกว่าอะไรคะ
หลอก เบอร์สองแล้วกันค่ะ
เบอร์สองอ่ะมาดูหนึ่งสองสามเทรฟทองกอไก่หนึ่งของน้องคู่นะคะเย้
อืม
มั่นใจค่ะว่าท่องได้
ได้
ตอนนี้นะคะก็ให้ผู้เข้าแข่งขันของเราไปเริ่ม battle กันเลย
กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองู
อ่า น้ำกระเด็นเลยนะ ยังไม่ทำอะไรเนี่ย
นี่ไงก็
เอามา
เอามาเขาเรียกว่าอะไรนะมันเหมือนเป็นน้ำสลัด dressing dressing ใช่
dressing นะคะใส่ลงไป
ใช่เลยใส่ลงไปราดไปข้างบนตอนทำเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้
ตอนทำเสร็จแล้วป่ะ
ตอนทำเสร็จแล้วตอนทำเสร็จแล้วไงต้องราดลงไปแล้วก็ใช้สปอนเซอร์อีกอันหนึ่งอ่ะคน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 
<laughs> โอเค คนคนถึงไหนแล้วเนี่ย ตอมันตัก
ขอฐาน
ท้อนฐาน
พอน้ำมันพอทอผู้เท่า
โท ใส่วุสเตอร์ซอส
ค่ะ ใส่ลงไปในเนื้อปลาค่ะ
อ่ะ ใส่ไปเนื้อปลา
ใช่
เชฟนี่
อร่อยไหมไม่รู้แต่หน้าตาดูดีแน่นอนเหมือนคนทำค่ะ
อันน่ะ อันจะ
หลินเขาชอบแบบว่าดิบๆค่ะ สุกๆไม่สุกๆไม่ดิบๆ
ดิบๆเถื่อนๆจัดจานนะคะแบบเริ่มดูดูดีแล้วดูเป็นแบบเลเมงดูแบบเย็นๆแล้วนะ
medium rare medium rare นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วเรียก decorate
นิดนึง เรียบร้อยเรียบร้อยสุดยอด
เย้
ฝั่งสีแดงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนู
บะหมี่เย็นทรงเครื่องค่ะ
นี่ ดูดีอ่ะ
อันนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ
นี่ โอ้ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนู
สเต็กปลาดอลลี่ค่ะ
เย้
You wanna stand here? There ain't no stopping.
月明かりに照らされたこぼれた涙の訳を君は知っているんでしょう。答えはこの手の中に、暗闇の中見えずに。
กรรมการทั้งสามท่านคงจะหนักใจมากๆเลยเอาเป็นว่า ถูกใจเมนูไหนมากกว่ากันชูไปเลยค่ะ แดงน้ำเงินแดงสีแดงฝ่ายชนะค่ะ เย้ ผู้ชนะของเรานะคะน้องซังเย
เย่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 
้ หม่อมแม่ก็สอนมาดี
ใช่แล้วหม่อมแม่ส่งมาดีอันนั้นคือแค่แบบว่าเป็นแบบ
อะไรเสียใจ
แบบ
เสร็จไวมากเลยค่ะ
รับไปเลย premium gift set จากยามาโมริซอสค่ะ นี่สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของ Cooking Battle แล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณ Gateway เอกมัยค่ะ เก้าสามจุดเจ็ดห้า J Channel ยามาโมริ J Sauce World Hero ของความอร่อยค่ะ แล้วเจอกันในครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ
Cooking Battle สนับสนุนโดยซอสยามาโมริ